สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมา ขายทุเรียน เอ้ย ไม่ใช่นะครับผมเหมือนเดิมครับหนองกวางนะครับ วันนี้ก็จะมาในส่วนของการ เปลี่ยนอาหารรอบสุดท้ายนะครับผมลงไปวันที่ 31 เดือน 10 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาหารอีกครั้งหนึ่งวันที่ 25 เดือนมกรานะครับผมเดือน 1 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาหารอีกรอบหนึ่งวันที่ 20 เดือน มีนานะครับ เดือน 3 นะครับตัวหนังสือผมอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมออกจะแนวทางภาษาจีนมากกว่านะครับ อันนี้2ถังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเปลี่ยนดูนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับเอาหิ้วเลยนะครับโอ้โหมาคนเดียวนะครับเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ไม่มีลูกมือครับเอ้า เต็มที่เอ้านะครับ แบบเรียวเลยนะครับผมแบบ เห็นกันแบบจังๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ สุดๆนะครับ <laughs> สนใจ ก็ จัดให้นะครับสำหรับน้องๆที่ทักเข้ามาถามว่าพี่เปลี่ยนอาหารกี่รอบ อันนี้ต้อง ส่วนมากผมจะ นับจากวัน ลงไข่นะครับ ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ 2 เดือนครึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวเราเจอครับศัตรูตัวฉกาจนะครับโอ้โหไส้เดือนของเรานะครับผม โอ้นะครับย้อนมาดูนะครับผมเปลี่ยนอาหารวันที่20 เดือน 3 นะครับตัวหนังสือสวยๆเนี่ยนะครับผม20 เดือน 3 นี่โอ้โหมาแล้วนะครับผม เดือนกว่าๆนะครับยังไม่ถึง2 เดือนนะครับโอ้ยังขนาดนี้นะครับช่วงนี้เป็นโค้งอันตรายนะครับผมเพราะว่าอายุเขา เข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วนะครับผม เดือนที่ 5 ที่ 6 แล้วครับเขาจะทานอาหารน้อยลงนะครับดูจาก ตัวถังนะครับนี่ตัวถังดูสีใสๆอยู่เขาก็เริ่มทานน้อยลงนะครับ อาหารก็เหลือนะครับนี่ ก็ถือว่าน้ำ หนัก น่าจะโอเคนะครับจากการสัมผัสนะครับ ค้นๆดูนะครับอาหารที่ยังใช้ได้ก็สามารถเอาไปร่อน นะครับ ไปร่อนเก็บไว้นะครับ ผมยังคงใช้อาหารตัวเดิมนะครับแต่ว่าผม จะเปลี่ยนอาหาร ชุดใหม่เข้าไปนะครับด้านล่างนะครับ ซึ่ง จะลดปริมาณ ตัวไส้เดือนลงไปนะครับแล้วก็สามารถมีอาหาร ไว้ทานนะครับผมเพราะช่วงนี้จะให้อาหารน้อยแล้วครับเพราะว่าช่วง 5-6 เดือนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทานละ อันนี้ก็จะประหยัดลงไปนะครับแต่ช่วงระยะ4 เดือนนะครับหนอนระยะ4 เดือน ถือว่ากินอาหารแบบหนักหน่วงมากนะครับประมาณเดือนครึ่งก็น่าจะหมดถังนะครับต้องหมั่นเช็คนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้นะครับ24 24 25นะครับ ขึ้นไปนี่ถือว่าใช้ได้ละ สำหรับ มือสมัครเล่นนะครับผม สำหรับผมคงเป็นมือสมัครเล่นนะครับผม <laughs> นะครับทำคลิปให้ผู้สนใจได้ดูนะครับ ติชมกันมาได้นะครับว่าต้องการทำอะไรอะไรอะไรตรงไหนถ้าผมมีประสบการณ์ผมจะ ถ่ายทอดให้นะครับอันนี้ก็อีกถังหนึ่งนะครับ วันเดียวกันนะครับผมนี่วันเดียวกันที่ถังข้างๆกันนะผมก็ยกมานะครับลองมาลื้อกันดูนะครับว่าจะมีความแตกต่างไหมนะครับ จาก ถังแรกนะครับ หนูอาหารแบบไม่ค่อยกินเลยนะเนี่ย อาการแบบนี้นี่เหมือน เขาจะ เข้าดักแด้นะครับ ใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องคุยกันดูนะครับ เอาละครับ ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละถ้าเจออย่างนี้แน่นอนนะครับนี่ ตรงนี้ใช่เลย นะครับ เพราะว่ามันต้องถ้าเขาไม่เข้าดักแด้มันจะต้องมีตัวสักตัวสองตัวที่สลอนออกมา ที่แบบอยู่ข้างหน้านะ อันนี้แบบเหมือนพร้อมใจกันเลยไม่มีสักตัวเลยที่แบบออกมาซึ่งอายุเขา ก็ยังแบบ ยังไม่ได้นะแต่ต้อง อันนี้ต้องอยู่ความเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของตัวหนอนนะครับ เรานับบางครั้งนับอายุไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เองนะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างเมื่อกี้ยังเป็นตัวหนอนอยู่ตัวใสๆเลยเนี่ยพอมาอีกถังหนึ่งเรียบร้อยนะทำโพรงเรียบร้อยนี่ จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ต้องอันตรายหน่อยนะครับลองแคะดู นะครับอย่าไปจิ้มมันแรงนะ เพราะว่าถ้าลักษณะตรงนี้นะครับถ้าหนอนตัวหนอนขายไม่ตายนะครับโอ้โห มัวมากครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ มันเรียลไทม์จริงๆนะครับ สุดๆนะครับ <laughs> สองมือนะครับ โทรศัพท์แล้วก็ถังนะครับผมแล้วก็คุยเขี่ยนะครับโอเค หาแนวตั้งโอเคน่าจะโอเคสุดละ ครับ เอาละครับมาเรา จะลองแค่ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะ เจอเขาในลักษณะแบบไหนนะครับ ต้องเบามือที่สุดนะครับตรงนี้ ต้องใช้เทคนิคหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหนอนเขาเริ่มเข้าดักแด้ละ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ตอนแรกผมจะ นี่เห็นละตอนแรกผมจะเอามาใส่แก้วชาไข่มุกเก็บไว้นะครับผม อันนี้ดูจากลักษณะ ผิวเขาน่าจะยัง ไม่ ขาเขายังไม่ตายเต็มที่นะครับ อันนี้จะปล่อยไว้ก่อนนะครับนี่ซูมไม่เห็นเลย ผิวหนังเขายังเต่งๆอยู่นะครับนี่ก็เสียวๆเหมือนกันว่าเวลาเราไปแกะอีกกระเปาะหนึ่งนะที่อยู่ด้านข้างของเขาเนี่ยถ้าเจอไอ้ที่เขาหนอนขายไม่ตายเดี๋ยวเขาจะหนีโพรงนะครับน้ำหนักเขาก็จะไม่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ นี่นะครับผม มาหาตัวช่วยนะครับผมนี่เด็ดไปเลยนะครับ หาตัวช่วยนะครับ เอาไปทำไมนะครับผมเสกแล้วเดี๋ยวผมเสกให้ดูเพียง หายไปแล้วครับเห็นไหมฮะเห็นไหมหายไปแล้วครับผม โอเคนะครับเอามาทำไมนะครับ นี่ จัดไปนะครับผม อันนี้เทคนิคนี้ก็ <laughs> สืบทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลานเอ้ยไม่ใช่นะครับผม <laughs> นะครับมาปิดรูไว้ก่อนนะครับ ปิดรูไว้ก่อนแล้วก็เอาแมททับไว้ ให้เต็มเลยนะครับผมแมทเก่าเทให้เต็มนะครับแล้วมาเจอกันในคลิปถัดไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ